พบกับช่องของ kik แล้วนะคะวันนี้ค่ะ kik ก็จะมารีวิวเป็นของเล่นนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยของเล่นของเรานะคะทะแดน ก็เป็นเครื่องจักรเย็บผ้า ราคา 20 บาท นี่เป็นราคา เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ อ่านไม่ออก มันมีแม็กอยู่นะคะแม็กมันชอบต่ำ ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็มีวิธีเล่นด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะเดี๋ยว kik ขอเวลาแกะก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะเราก็แกะเสร็จแล้วนะคะมันก็เป็นอย่างนี้เนาะมีวิธีเขาบอกเขามีวิธีการเล่นด้วยนะ มันมองไม่ค่อยชัดอ่ะ นะ นี่แล้วเราก็ได้มาแล้ว นี่เป็นเครื่องจักรนี้นะคะเล็กๆนะคะหรือว่าใครจะไปเล่นทำอะไรก็ได้นะคะแต่ kik จะเอาไปทำสำหรับบ้านบาร์บี้ ไม่ต้องใส่ถ่านนะคะมันไม่มีถ่านตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องจักร โอเคเราจะมาเล่นให้ดูนี่วิธีเล่นเขาบอกว่า ให้หมุนได้ตรงถ้าเขาบอกให้หมุนตรงนี้ได้เนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะคะเนี่ยเขาบอกว่า A กับ B หมุนได้ นี่ อันนี้ตัว A นะคะหมุนได้อันนี้ตัว B หมุนได้ อันนี้เขาบอกว่า เขามีคำว่า no ก็คือว่าเขาให้หมุนไปทางนี้นะคะหมุนทางนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะโอเคแล้วเราจะทางนี้ก่อน มันจะทำไง นี่ดูดี เพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงใต้นี้นะคะมันจะหมุนแต่ในกล้องมองไม่เห็น นี่ มันก็จะเป็นแบบมีจุดๆตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีเหมือนเป็นอะไรนะ ในตรงเนี้ย เขาหมุนได้ เขาหมุนไม่ได้นะคะนี่เขาเขียนไว้นะคะเป็นตัวอักษรเนี่ยกล้องมันอาจจะมองไม่เห็น นี่แล้วนี่ก็จะหมุน มันก็จะมาอยู่ที่เดิม นี่ เป็นยังไงบ้างคะกับรีวิวของเล่นของกิ๊กนะคะ ก็คือ นี่ เป็นเครื่องจักรเย็บผ้านะคะ แต่มันไม่ได้เย็บได้จริงหรอกนะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กิ๊กด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย